สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่วัดแล้วครับ วัดป่าไพศาลีนะครับ ตามผมมาชมนะครับ ที่วัดป่าไพศาลีบ้านหนองไฮครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ องค์พระใหญ่ ตอนนี้ก็เข้ามาวัดที่วัดป่า ไพศาลีนะครับ บริเวณวัดก็ สวยงามนะครับ สะอาดสะอ้านดีครับ อันนี้หอกองเพิ่งทำแล้วเสร็จไปเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ หอกองสวย แต่ยังไม่ทันได้ เอากองใหญ่มาใส่อยู่ ตอนนี้เอาระฆังมาใส่ก่อนนะครับ ปลูกต้นไม้สวยงามครับ ดอกไม้ยามเช้าสวยงามมากครับ อันนี้ผู้ใหญ่บูญผู้ใหญ่บูญ มาแล้วนี่มา อันนี้มัคคทายกมัคคทายก มัคคทายกครับ โอ้ อันนี้มาจัดสำรับกับข้าว ให้พระฉันตอนเช้านะครับ อันนี้ชื่อวัดอย่างก็
วัดป่าไพศาลี
วัดป่าไพศาลี พา ยายแหลมมา
วัดป่าหนองไฮ
อันนี้ก็พ่อคำมกทายกครับ พ่อตาสอนครับ อดีตนักมวยเก่า อดีตนักมวยเก่าชื่อ
ลูกเครื่องเมืองกล
กลุ่มคนสมัยขาวดำโทรทัศน์ขาวดำนะครับ
สอนทองลูกเครื่อง
อายุเท่าไหร่แล้วคุณพ่อ
78
78โอ้เป๊ะมากเลย เสมอกันกับธาตุไฟน้อย อายุเท่ากันเลยธาตุไฟน้อยที่นาแกก็เท่ากัน นี่อันนี้นาห้องกำลัง จัด ผ้าเข้าผ้าน้ำ ถวายพระ
ห้องกับที่ดาบ้าน
ถวายเขา
กวบดีดีเนาะ
มาเลยครับ จัดสำหรับกับข้าวไว้พระทานผ้าเข้าผ้าน้ำ
มีสององค์
พระมีจักองค์อยู่นี่นะจำพรรษาจักองค์พระจำพรรษาที่วัดสององค์ จัดกับข้าวกับน้ำมาเฮ็ดบุญมาเอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้าน หนองไฮ บ้านหนองไฮตำบลปอแดง เดี๋ยวพาไปชมบริเวณวัด ตอนนี้เจริญมากขึ้นเยอะแยะเลย มีหอระฆัง ตอนนี้กำลังทยอยมา สวัสดีครับ วันนี้เมียผู้ใหญ่มา เมียผู้ใหญ่บ้านกำลังมาแล้วพุ่นนะ ขี่รถเท่ขนาดนั้นเมียผู้ใหญ่บ้านนะ ซุปเปอร์ พ่อน่ะหอบกับข้าวกับน้ำมาบักหลายแล้วเมียผู้ใหญ่บ้าน
ไปขายเลขพ่อก็ซื้อมาแก้ไว้ จักแล้วสิเบิดบ่เบิด วัดพระครูยาก็สั่งแล้ว
เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง อีกบรรยากาศหนึ่ง เมียผู้ใหญ่ใจดีดิ มาทุกวันแล้วนี่นะ จะนอนวัดมากกว่านอนที่บ้านนะตอนนี้ เพราะว่ากำลังเข้าศีลฟังธรรม ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นวัดป่า วัดป่าไพศาลี เป็นวัดที่อยู่ตามชนบทนะครับ จะเงียบสงบหน่อย ไม่มีเสียงเพลง ไม่มีเสียงอะไร มีแต่เสียงนก เสียงกา หลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ครับ เดี๋ยวไปชมด้านในศาลา ด้านในศาลา สวัสดีครับ ด้านในศาลา อันนี้มีแต่พ่อค่ำมาเนี่ย พ่อค่ำนั่น โอ้ มึงขี่รถเท่มาแท้มันน่ะ พ่อค่ำ ตาติ ตาติ ยังแข็งแรงเหมือนเดิมนะ อยู่คือเก่า อันนี้
ไปแล้ว
อย่าเพิ่งไป วัดอยู่ใกล้อยู่ อยู่แถวนี้แหละ
พอตีบอกแม่ออกน้อยเนี่ยว่าหลวงตาบ่ทันได้เก็บ บอกแม่ออกน้อยเนี่ยหลวงตาบ่ทันได้แล้ว
เข้ามาชมด้านในบริเวณศาลาวัด ที่พระจะฉันข้าวเช้านะครับ นี่ วันนี้พ่อตาธรรม พ่อตาธรรม ยังแข็งแรงเหมือนเดิม จักปีแล้วนี่ 80 เท่าไหร่แล้ว
80
ฮะ 80 80 นี่พ่อตาธรรมเด้อเนี่ย 80 ยังสีข้าวได้สบาย แบกกระสอบข้าวเทื่อละสองกระสอบ แข็งแรงมาก พระจำพรรษาสองรูปที่วัดป่าไผ่สาลีนี่ เป็นวัดไม่เยอะ
สมบูรณ์
ฮะ อะไร
สมบูรณ์
สมบูรณ์คือเก่า ลงไป 7 กิโล น้ำหนักลด 7 กิโล
กินคือเก่า
กินคือเก่า แต่ว่าเข้าพรรษา ครับ เว้นแหน่จะ 3 เดือน นมัสการครับหลวงพ่อ อันนี้หลวงพ่อพระอาจารย์กำลังบิณฑบาตเพิ่งมานะครับ ครับ
กล้วยงัวเปิดขายก็หมดแล้ว เลี้ยงให้เจ้า
ยายบางจุดธูป มีพระประธานหลายรูปหลายองค์นะครับ ไว้กราบไหว้สักการะบูชา มันใส่บาตรจะเรียกใส่บาตรยัง ใส่บาตรเลยเนาะ เอาเข้าจะวิ่งใส่บาตรไป ไปใส่บาตร ใส่บาตรก็ค่อยไป เออ พ่อตาทำใส่บาตร เออ เออ ใส่บาตร ใส่บาตร เออ อ่ะ วันนี้พายายแหลมมาตักบาตร ตักบาตร ตักบาตร ตักบาตร
โอ้ย จบแล้ว
จับยืน
แหลม ลูกสาวเนี่ย จบแล้ว
เพิ่นเฮ็ดงานได้ 7 ปีแล้วเด้จ้ะ
งาน
เสสังเลย
วันนี้ก็ทำบุญตักบาตรเรียบร้อยครับ เหลือแต่เอาพาข้าวพาน้ำมาถวายจังหันเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมด้านนอกก่อนนะครับ วัดสวยสะอาด ศาลาทำใหม่เสร็จ ทาสีใหม่สวยงามครับ อันนี้กับพ่อออกค่ำแม่ออกค่ำตั้งแต่สมัย โอ้ 40 ปีที่แล้ว 30 ปีที่แล้ว ตั้งแต่ พ.ศ. 2534 35 ผมมาสมัยตะกี้นี่ โอ้ เป็นหนุ่มเป็นบ่าวนี่ แม่นเบิดเลยเป็นหนุ่ม เดี๋ยวนี้ก็อายุหลายแล้ว ผมมาตั้งแต่อายุ 22 ตอนนี้ผมก็ 57 เออ นี่ เออ นี่ ขอนแก่น มาตั้งแต่พุ้น ตอนนี้ก็ 57 แล้ว รุ่นนี้อัพ 70 80 ไปเบิดแล้ว ไปเป็นปุ๋ยบักม่วง ตาบูนนี่ ตาบูน ตาบูนครับ ครับ ตาบูนสวัสดีครับ อันนี้ก็พ่อค่ำเลยนะ
โอ้ย
แข็งแรง แข็งแรง
ก็จะเป็นยืนพ่อใหญ่เลือดเลย
เออ ครับ บ่ดีมัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับ รอติดตามชม เดี๋ยวผมจะ ถ้าไปวัดไปวา ผมก็จะถ่ายคลิปมาให้เอฟซีท่านได้รับชมครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ตาเลิศพาเล่าะนะครับ